ต่อไปนะครับเราจะมาสอนวิธีการทำ Feature นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปดึงไฟล์ก่อนเลย ที่ชน Data นะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นชนอัม พอเลือกได้แล้วนะครับ เราก็ไปคลิกขวาที่ Layer ชนอัมนะครับ แล้วไปที่ Property เลือก Symbology นะครับ แล้วก็ไปที่ Feature นะครับ เลือกสีที่เราต้องการ เลือกเป็นสีชมพูนะครับ กดโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นคำสั่ง Categories นะครับ ก็ Unit Value นะครับ เลือกสีที่เราต้องการ เอาเป็นสีนี้แหละ แล้วกด Add All Value นะครับ ลองกด Apply ดู นี่ แล้วกดโอเค แล้วคลิกขวาอีกครั้ง ไปที่ Property แล้วก็ Unit Value Many Field นะครับ จะสังเกตว่า Value Field จะมี สาม ช่องนะครับ ให้เราเลือกช่องแรกเป็น Area ช่องที่ สอง เป็น arm code นะครับ อันที่ สาม เป็น arm tree แล้วก็ Add All Value นะครับ แล้วก็กดโอเค จะสังเกตว่าจะมีอำเภอเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับเป็นคำสั่งที่ สามคำสั่ง Quantity นะครับ Quantity มันจะเป็นเหมือนกับการไล่สีนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่ Graded Color นะครับ ตรง Value นะครับ ให้เราเลือกเป็น Area แล้วก็กดโอเค เห็นนะครับว่ามันจะมีการไล่สี แล้วก็กดคลิกขวาอีกครั้งไปที่ Property แล้วก็ Graded Symbol นะครับ นี่ แล้วเราเลือกสัญลักษณ์ที่เราต้องการเลย เลือกเป็นสี นี้ แล้วก็เลือกขนาด แปด กดโอเค แล้วกด Apply ดู กดโอเค จะได้เป็นแบบนี้นะครับผม